สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เอากลับมาอีกที เก็บเบิดแล้ว
เก็บเบิดแล้ว
ยา
น้อง
ยาสูบลุงไขเก็บเบิดแล้ว
งัวบูเมื่อวานนี้ไปตึกแห่ บ่มีไผอยู่ ยายลี่ก็ไปปั่นน้ำอ้อย
เอา
มันบูเขากินยา มันบ่กินอันนี้นะ คันนั้นมันกินมันก็เบิดเลย ยานั้นข้อยเก็บแล้วเบิดแล้ว บ่ทันได้ซอยเบิดยังอีก ซอยอีกเทื่อหนึ่งสิเบิด
แล้วสิหดต่อบ่นี่นะ
บ่ สิหดตัวนี้แหละ
บ่ นึกว่าสิหดแบบเอาลูกมันคือยายรุ่นนะ
บ่ สิเอาแต่ดอกมันแล้วก็ยา เอางวดเดียวพอ
ยาสูบ ยาเส้น เพิ่นเก็บไปแล้ว
แล้วก็ได้สามตาด
ยังเหลือแต่ยาเขียว
ยาเขียว งัวเสือกเขาว่า จะรีบปั่นน้ำอ้อย เขาก็ไปซื้อแห่
แต่ว่าประเภทนี้นะ งัวมันบ่กินเด้
บ่กิน ใบยามันแพง เขาบ่โดน มันกินแต่หญ้าแหล้ว
เอา สมัยแต่ยังน้อยก็จำได้อยู่
ว่างัวบ่กิน
อันคุณยายตากยาเส้นไว้ในอันใต้ตารางเฮือน ฝนมันตกหรือจั่งใดนี่ล่ะ บาดที่นี่ควายไปกิน ควายเถิกตัวบักใหญ่อะ ไปกิน พอตื่นมากึ่งดึงอยู่ ตาย
บ่เหลือแล้ว มันขึ้นอืดเด้ ยามันบ่ละลายเด้ มันเมาอีก ตายแท้กินก็ดี
เก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวรุ่นเราเอาลูกโต เขาบ่เอาลูก นี่จะให้มันเป็นดอกขึ้นมา
แต่ว่าตัดมันก็ป่งใหม่เด้
ป่ง
ตัดแล้วก็หดน้ำป่งใหม่
บ่หดก็ขึ้นเรื่อยๆเลย
มันสิออกดอกเนาะวันนี้เนาะ
ออกดอกเด้ในต้นนี้
อันนี้เพิ่นเก็บเบิดแล้ว แล้วเพิ่นตัด ตัดแล้วมันก็ป่งยอดใหม่ ป่งยอดแล้วถ้าบ่ตอนบ่เด็ดมัน มันก็สิออกดอก ออกดอกออกหมาก
รักษาเอาตัวอีกทีอีกแล้ว ตัวนั้นปล่อยแล้ว
แต่ของยายรุ่นน่ะ เราหดน้ำใส่ปุ๋ยหมักต่อ มันก็สิใบใหญ่อีก อันนี้คือดอกผักติ้วพี่น้อง ดอกผักติ้วป่งแล้วเนาะ ยอดผักติ้วกำลังป่ง หลังจากที่ใบหล่นก็ป่งยอดใหม่ ออกดอกเต็มอยู่ อันนี้สิเป็นดอกผักติ้วขาวเนาะ มันก็สิดอกสีขาว แล้วก็สิมีดอกผักติ้วมน ก็สิออกสีชมพู นี่ ออกดอกเต็มต้นอยู่ ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิเอาไปใส่แกงเห็ดเนาะ หรือว่าแกงปลา ออกดอกเต็มต้น เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้สิเป็นขวยจิโปมเด้ นี่ เป็นขวย เป็นขวยอยู่นี่ ขวยจิโปมน้อย เริ่มแล้ว ดอกผักติ้ว แต่ว่าแต่ละต้นมันก็ออกดอก ผักติ้วแดง ผักติ้วขาว ผักติ้วมน นี่ อันนี้สิเป็นผักติ้วแดง แต่ว่าดอกมันงามเด้ นี่ท่านผู้ชม ดอกผักติ้ว บางคนเขาสิเอาไปต้มซุปเนาะ เอาไปต้ม แล้วก็ซุปดอกผักติ้ว มันก็สิออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง แต่ว่าอันนี้สิเป็นผักติ้วมนเด้พี่น้องนี่ ดอกมันสิสีชมพู มันกินบ่ได้ มันขมเนาะ ถ้าผักติ้วขาว ส่วนใหญ่เขากินผักติ้วขาว มันสิออกรสชาติเปรี้ยว ผักติ้วแดงกับอันนี้อยู่ได้อยู่ แต่ผักติ้วมน ผักติ้วขนนี่กินบ่ได้ มันขมเนาะ ดอกมันสิสีชมพู อันนี้ดอกผักติ้ว บานเต็มอยู่ นี่ อันนี้ก็สิเป็นดอกกระโดนพี่น้อง ดอกกระโดน ป่งแล้ว บรรยากาศยามเช้า พอสายๆ มาก็เริ่มปล่อยงัว ปล่อยควายออกจากคอก แต่ยามเช้าหมอกลงซุมื้อเนาะ ยามมื้อเช้าอากาศก็สิเย็น มีแต่ฝูงงัว แต่แถวบ้านบ่าวหมียังเลี้ยงธรรมชาติอยู่ ปล่อย ส่วนใหญ่สิเลี้ยงก็ช่วงฤดูทำนา ช่วงดำนา เกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยธรรมชาติ พอค่ำมามันก็เข้าคอกเข้าหลักเนาะ หน้าแล้งก็บ่มีหยังกินนอกจากตอเฟืองแห้ง สิบ่เห็นอันหญ้าสีเขียวเลย เหลือแต่ความแห้งแล้ง แต่ว่าเริ่มฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเนาะ พอสายๆ มาแล้วก็ฮ้อน มันสิหนาว อากาศเย็นในยามเช้า พอหมอกมันลง บรรยากาศก็สิงามเฉพาะช่วงฤดูทำนาเนาะ ที่สิเห็นอันภาพบรรยากาศสีเขียว ถ้าหน้าแล้งก็สิประมาณนี้ มีแต่ความแห้งแล้ง สิบ่มีความสีเขียวเลย ตื่นเช้ามา พากันเข้าสวน หดข้าวโพดพี่น้อง แสดงว่ามื้อนี้เด็กๆ บ่ได้ไปโรงเรียน ถ้ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนก็สิหดข้าวโพดซอยแต่เช้า หรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ คู่แฝด กว่าสิแล้วได้หดข้าวโพด อันนี้ปลูกรอบสองพี่น้อง หลังจากที่ปลูกแตงโมแล้ว ข้าวโพดก็กำลังออกเนี่ย บางหลุมก็ออก บางหลุมก็บ่ออก ปลูกใส่หลุมแตงโมเก่า กว่าจะได้เก็บผลผลิตก็ประมาณ 3 เดือนเนาะ เดือน 5 ต้องหดแต่เช้ากว่าสิแล้วก็
สบายดี
10 โมง ข้าวโพด รดน้ำข้าวโพด ก็บ่ได้หดซุมื้อพี่น้อง ก็เว้นมื้อ เอา มื้อนี้บ่ไปโรงเรียนติ ไป ต้องซอยกัน ซั่นแหละบ่แล้ว กว่าสิแล้วก็สาย ตอนเช้าหดข้าวโพด พอสายๆ มาก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินเนาะ พ่อน้องเหมยก็เตรียมไปขายไอติม ผลผลิตรอบนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้ใหญ่ แต่ผู้ใดที่ปลูกแตงโมช่วงนี้นะ แตงโมหลายหลาย แถวข้างถนนนะมีแต่แตงโม และก็ราคาถูกพร้อมเด้ แต่ว่าข้าวโพดก็หลายคือช่วงนี้น่ะเนาะ ถ้าผู้ใดปลูกก่อนน่ะได้ขายดี กับปลูกหลังหมู่ ส่วนใหญ่เขาสิปลูกพร้อมกันเด้ ปลูกหลุมละสามต้น สองต้น หลุมใดที่มันบ่ออกก็สิได้เอามาแซมใหม่ ก็ปลูกหลายส่ำเก่าส่ำอันกับหลุมแตงโม เพราะปลูกใส่หลุมเก่าแตงโม เนี่ย หลุมใดที่บ่ออกสิได้มาปลูกใส่ใหม่ รดน้ำข้าวโพดแล้วสายๆ ก็ไปโรงเรียน อันนี้สิเป็นหมากถั่วพุ่มยายมา นี่ แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหมากเด้ กำลัง หดข้าวโพด เตรียมไปโรงเรียนแล้ว สายแล้ว ผลผลิตการเกษตรช่วงนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ยังเหลือแต่บวบเนาะ หมากถั่ว พอได้กินอยู่ มันก็ขุดเบิดแล้ว รอข้าวโพด รอบสอง พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี